เฮ้ยมันจะเดินไปอย่างเดียวเลยวะ
กลับบ้าน
ไม่นะคือประเด็นว่ามันเชื่องคนมากเลยดูดิ
กลับบ้านลูก กลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยจะเล่นกู
กลับบ้านเฮ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
ไอ้แบงค์มันเอามึงนั่นน่ะ
กลับบ้าน
เฮ้ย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 มันเอาไอ้เชี่ยมันเอาอ่ะ เฮ้ยมาแล้วครับรปภ.มาแล้ว ของบ้านไหนครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่อยู่ในนี้เหรอ
กลับบ้าน
เออนั่นดิผมนั่งอยู่ว่าอยู่ดีแม่งปีนเสาไฟ
กลับบ้านเฮ้ย
ไอ้แบงค์เขี้ยมันกระโดดเอามึงน่ะ
เออกูหลบได้ กลับบ้าน
เชี่ยลิงอยู่ในโอ้ เอ้ยมันจะโดนไฟดูดไหมน่ะ
ความโดนไฟเนี่ยโดนไฟปุ๊บช็อตเลยเนี่ย
เออมันดังปั๊บแล้วดับหมดเลยนะ แล้วพี่จับไง
มันกล้าจับ
เออ
มันขู่มันกัด
เออมันเอานะเนี่ยมันเอาเรื่องนะ เฮ้ยแบงค์มันขู่มึงอ่ะ เดี๋ยวไฟดูด เสียวชิบหาย อย่าดูดนะ
นัดเดียวเปี้ยงเลย เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเจอต้นใหญ่แล้ว ปล่อยให้แม่งนั่งพักเดี๋ยวมันเจอต้นใหญ่
มันต้องตำรวจ กูจะแจ้งอะไรดีเนี่ย
เออมันต้อง
กูแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ กูแจ้งอะไรดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยต้องจับลิง อะไรเนี่ยพี่นุ่น ทุกคนซน ทุกคนซุงซนเหมือนลิง ไม่ละ เชี่ย งง